คุณเคยสังเกตกันไหมครับว่าต้นพริกทำไมถึงเป็นโรคพริกเน่าพริกเป็นกุ้งแห้ง เกิดจากหนอนก็มีนะครับ เกิดจากแมลงก็มี และเกิดจากเชื้อราก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับ ในการใช้น้ำยาสูตรนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ฉีดเพื่อป้องกันแมลงนะครับ มาวางไข่ทำให้เกิดหนอนนะครับ หนอนเมื่อเข้าทำลายผลของพริกแล้วนะครับ อาจจะทำให้พริกเป็นโรคพริกเน่าได้ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ และส่วนผสมของพริกที่มีอยู่ในน้ำยาสูตรนี้นะครับ ก็ช่วยนะครับ ในการไล่และกำจัดมดแมลงศัตรูพืชก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีความเผ็ดร้อนนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดว่าพริกเป็นเม็ดแบบนี้ ยังไม่ผ่านกระบวนการนะครับ ในการทำน้ำยา ก็จะไม่สามารถไล่มดแมลงได้นะครับ แต่ถ้าเรานำมาทำน้ำยาในการไล่และกำจัดมดแมลงศัตรูพืชแล้วนะครับ จะช่วยได้มาก ฉีดพ่นไปเลยครับ และสำหรับนะครับพริกที่เป็นแบบนี้เราก็ต้องเก็บออกนำไปทำลายนะครับ เห็นไหมครับพริกเป็นกุ้งแห้งพริกเป็นโรคพริกเน่านะครับ เก็บออกให้หมด